รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ คนค้นคนนะครับ ก็ยังอยู่กับซีรีส์ชุดพิเศษผู้ตรวจโกงแผ่นดินนะครับ วันนี้เป็นตอนสุดท้ายก็มาพบกับอีกสองผู้กล้าที่ไม่นิ่งเฉย ไม่เพิกเฉย เมื่อเห็นความไม่ถูกต้อง เมื่อเห็นการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ สำหรับคนแรกนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสัก ห้าหรือหก ปีที่แล้วนะครับ ตามหน้าสื่อต่างๆนั้นก็มีคนออกมาเปิดเผยเรื่องการโกงเงินคนจนนะครับ คนที่ออกมาเปิดเผยนั้นก็คือแบมปณิดายศปัญญานะครับ ซึ่งหลังจากที่แบมออกมาเปิดเผยเรื่องการโกงเงินคนจนก็สามารถรักษาผลประโยชน์ให้กับประเทศได้หลักร้อยล้านบาท และที่สำคัญนะครับ งบประมาณต่างๆ ผลประโยชน์ต่างๆ ก็ไปถึงประชาชนอย่างแท้จริง ส่วนคนที่สองนะครับ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดขันเงินอยู่ที่อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพรนะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการหญิงเก่งและก็แกร่งนะครับ เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงที่มีชื่อว่าพนิดานพชำนาญนะครับ ผู้อำนวยการท่านนี้นะครับ ท่านใช้ตัวเองเป็นเครื่องมือที่แสดงให้กับลูกศิษย์แล้วก็เพื่อนครูด้วยกัน เห็นคำว่าซื่อสัตย์สุจริตที่หลายคนมองว่าเป็นนามธรรมนะครับ แตะต้องไม่ได้ แต่ท่านแปลงออกมาเป็นกิจกรรม เป็นรูปธรรมที่สามารถจับต้องได้ และก็เป็นต้นแบบให้กับนักเรียนและก็เพื่อนครูด้วยกันครับ จากบทบาทของนักศึกษาหญิงที่เห็นความไม่ถูกต้องนะครับ เห็นข้อสังเกตเรื่องการทุจริตการคอร์รัปชันเกี่ยวกับ เรื่องเงินเยียวยา เงินสงเคราะห์ผู้ยากไร้แล้วก็ผู้ด้อยโอกาสนะครับ จนเกิดการเปลี่ยนแปลงไปทั่วประเทศ วันนี้แม้เวลาเปลี่ยนไป บทบาทหน้าที่ของน้องแบมเปลี่ยนไป แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนไปก็คือความตั้งใจเกี่ยวกับเรื่องการต่อต้านการทุจริตการคอร์รัปชันนะครับ ทุกวันนี้น้องแบมทำงานในด้านนี้โดยตรงครับ
อันนี้เฮ็ดได้จักเปอร์เซ็นต์แล้วจ้ะ สิบแล้วบ่ จักงวดงานก่อคะ อ๋อ สามงวดงาน
และอย่างตอนนี้โดยตำแหน่งโดยบทบาทเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรครับที่แบมทำอยู่
ก็เป็นนักวิชาการยุติธรรมปฏิบัติการนะคะ
อืม ครับ
ในระดับปฏิบัติการอยู่ในกลุ่มงานป้องกันการทุจริตในภาครัฐ
อืม อืมอ่ะอย่างนี้ทำอะไรอย่างเทียบถ้ามาดูวันนี้
ที่เขาจะปั่น อันตัวนี้เป็นการก่อสร้างสถานีพักน้ำ
ก่อสร้างอะไร
สถานีสูบน้ำ
ครับ
ค่ะเพื่อที่จะให้ประชาชนได้ใช้กัน
อืมอืม ครับ เนี่ยแล้วเรามาดูอย่างเงี้ยเรามาดูอะไรบ้างในฐานะเจ้าหน้าที่ของปปทเนี่ยครับ
ก็คือมาดูความคุ้มค่าของ
ครับ
ของการทำงานนะคะ
อืม
อย่างแรก เพราะว่าเราต้องเน้นประชาชนเป็นหลักนะคะ
อืมอ่ะตอนนี้มันยังไม่เสร็จนะ
ยังค่ะ ก็คือเราอ่ะจะมาดูช่วงเริ่มต้นก่อนก็อย่างแรกก็คือต้นน้ำ
ครับ อืม
ใช่ เป็น เป็นการดูต้นน้ำว่า เขาอะสามารถทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ในระยะเวลาเท่านี้
ครับ
แล้วก็สามารถทำทันในระยะเวลากำหนดไหมเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีปัญหาอุปสรรคเยอะ
อืม ครับ
เยอะมากเลยค่ะ
อืม
อันนี้คือถังสูง
ใช่ครับเป็นถังสูงตัวนี้
อืม
ตัวนี้คือฐานถังสูง
แล้วแล้วตรงนี้อยู่
คุยคุยกับช่างคุยคุยกับเจ้าหน้าที่นี่คุยเรื่องอะไรบ้างที่ไปคุย
ส่วนใหญ่ก็จะคุยถามเรื่องตรงนี้คืออะไร
ถามเขาอะไรเขาบ้าง
ความสูงเท่าไหร่ระยะระยะความกว้างเท่าไหร่
อ๋อ ครับ
สามารถที่จะเก็บน้ำให้ประชาชนเขาใช้ได้ตลอดทั้งปีไหม
เราแค่ถามหรือต้องไปดูเองด้วยว่ากว้างตามนั้นจริงหรือเปล่า
ดูค่ะเราก็ลงไปลงไปดูด้วย
อืม อืมอืม
ค่ะไม่ว่าจะเป็นอ่าโครงการนี้หรือว่าโครงการขุดลอกขุดหนองอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ซึ่งบางทีอ่ะเราก็ต้องลงไปในบ่อเพื่อที่จะดูทำการวัดไม่
อืม อ๋อไม่ใช่แค่นี้ไปทุกโครงการ
ไปทุกโครงการ
ศูนย์แปด
ใช่แปดจุดศูนย์แปด อันนี้เจ็ดหกหกเมตรหรือเจ็ดเมตรเจ็ดเมตรเจ็ดจุดสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าสี่ศูนย์
อันนี้เป็นไปตามที่ที่แบบ
ใช่ค่ะ
ไหมครับ
ความยาวแบบมันเจ็ดจุดเก้าใช่ไหมคะ
อืมครับ
เจ็ดจุดเก้าครับ
ค่ะ แต่อันนี้แปด
ทีนี้เราวัดได้แปดจุดศูนย์แปด
แปดจุดศูนย์แปด
ถือว่าโอเคไหม
โอเค
อย่างน้อยต้อง เจ็ดจุดเก้า ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ใช่
อ๋อ
อย่างน้อยต้องเจ็ดจุดเก้า
อืม
เรียบร้อยค่ะ โอเคค่ะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า ถ้าใช้คำว่าทุจริตหรือมีความผิดเนี่ยเราเราจะมาตรวจจากอะไรบ้าง
อ่าฮะ อ่าถ้าถ้าทุจริตไหมจริงๆแล้วหนึ่งเป็นไปตามแบบไหม
ครับ อืม
เป็นไปตามแบบสองมันใช้งานได้ไหม
ครับ
ถ้าเป็นไปตามแบบทุกอย่างแต่ระบบใช้งานไม่ได้มันก็อาจจะเข้าข่าย
อืม
เข้าข่ายทุจริตก็ได้ต้องมีการตรวจสอบต่อ
ครับ อืม
ฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยเราจะดูตามแบบทั้งหมดก่อน
ครับ
ว่าเป็นไปตามแบบแผนไหม
อืมอ่ะแสดงว่าปปทมาตรวจทั้งสิ่งก่อสร้าง
ขึ้น อ่าฮะ
และการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วยไหมครับ
อ่าถ้ามันมันไม่เป็นไปตามแบบแผนไม่เป็นตามวัตถุประสงค์เราจะกลับมาดูทั้งหมด
อืม อืม
ช่างผู้คุมทำหน้าที่ไหมกรรมการตรวจรับทำหน้าที่ตัวเองไหมหรือแม้กระทั่งผู้บริหารของที่นี่
ครับ ครับ อืม
เราก็จะตรวจสอบทั้งหมด
ทั้งคนทั้งของ
ถูกต้องครับ
นอกเหนือจากพวกโครงการก่อสร้างแล้วไปดูเรื่องอะไรอีกบ้างนอกจากนี้
หน้าที่ด้วย อ่านอกเหนือจากนี้ก็คือมีโครงการที่ขุดลอกก็มี
อ่ะครับ
ค่ะพวกค่ะขุดลอกแล้วก็ขุดสระที่จะทำอ่าโครงการเกี่ยวกับเกษตรอ่าทฤษฎีใหม่อะไรพวกนี้ค่ะแล้ว
ขุดลอก ขุดสระ ครับ อืม อาหารกลางวัน
อาหารกลางวันก็ด้วย
ครับ อืม
ใช่ค่ะ
อาหารกลางวันไปดูอะไรฮะ
เราอยากให้เด็กนักเรียนเนี่ยได้กินอาหารที่ครบสารอาหารครบห้าหมู่เลย
อืม อืม
ค่ะแล้วก็อ่าอยากไปดูการทำงานของคุณครูด้วยเพราะว่าคุณครูอะค่ะเขาจะเป็นทั้งครูเป็นทั้งการเงินเป็นทั้งพัสดุ
ครับ อืมอืม
คือเขา
อืม
เห็นใจนะคะเขาทำหลายหน้าที่มาก
ครับ อืมอืม
ค่ะก็เลยต้องเข้าไปช่วยดูตรงนี้ด้วย
อ้าวแล้วพอแบบนี้เราเอาคำว่าทุจริตคอร์รัปชันเนี้ย ไปมองในมิติไหนมองในมุมไหนอะครับ
ต้องไปดูในเรื่องของการทำเอกสารก่อนอย่างแรกเลย
อ๋อ ครับครับ
ค่ะว่า
อืม
เขาทำถูกตามระเบียบที่ที่วางไว้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ดูในเรื่องของความคุ้มค่าของอ่าการทำโครงการนั้นด้วย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอาหารกลางวันหรือโครงการสถานีสูบน้ำหรือโครงการขุดลอกเงี้ยค่ะ
ครับ อืมแล้วสมมุติถ้าผิดเราทำยังไงต่อครับ
อ่าต้องรีบดำเนินการแก้ไขให้เร็วที่สุดในระยะเวลาที่กำลังดำเนินการอยู่เพราะว่า
ครับ อืม อืม
เขามีกำหนดระยะเวลาค่ะในการทำโครงการ
ครับ
เช่นตัวนี้ก็จะเป็น อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วันหรือ หกเดือน
อืม ครับ
ซึ่งตัวนี้เขาทำมาได้ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
อืมอืม
ทำมาได้เดือนเดือนกว่า
และอย่างตอนนี้ทำหน้าที่ตรงนี้มากี่ปีแล้วครับ
ทำหน้าที่ตรงนี้ก็สี่ปีค่ะ
เหรอ ในสี่ปีที่เราได้มาทำงานตรงนี้ถ้ามองย้อนกลับไป วันที่เราเห็นความไม่ถูกต้องเห็นความคอร์รัปชันตอนนั้นไอ้ตอนนี้ความรู้สึกของเรายังเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมค่ะ
อืม
ก็เป็นความรู้สึกที่อยากจะปกป้อง
ครับ
อ่าความคุ้มค่า
อืม
ของสิ่งที่ทางส่วนราชการเขาสร้างขึ้นด้วยแล้วก็อยากปกป้องเงินงบประมาณเงินภาษีของประชาชนด้วยค่ะ
ครับ อืม ครับ พี่ขอย้อนไปนิดนึงไอ้คดีเรื่องของการ เปิดโปงเขาเรียกเงิน
คนไร้ที่พึ่ง
อะไรทำให้กล้าตอนนั้น
มีหลายปัจจัยเลยค่ะ
อืม
ตอนนั้นก็คือเป็นการย้อนไปก่อนก็คืออยากฝึกงาน
ครับ
อยากฝึกงานมากๆเลยเกี่ยวกับหน่วยงานนี้
อืม
เนื่องจากว่าเป็นหน่วยงานที่ไม่รู้จักชื่อมาก่อนเพราะพอได้รู้ว่าเป็นการช่วยเหลือคนจนเป็นการช่วยเหลือคนพิการช่วยเหลือคนที่เขาอ่าอยู่ข้างถนนนะคะถึง
ครับ ครับ คนด้อยโอกาส
ใช่แล้ว
อืม
ก็เลย คิดว่าเนี่ยเรามาถูกทางแล้ว เพราะว่าเราเรียนในเรื่องของการพัฒนาชุมชน
อืม อ่านั้นการช่วยเหลือก่อนอืม
ใช่ในการช่วยเหลือก็เลยเข้าไป
ครับ
ทีเนี้ยพอเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น ทำให้รู้สึกว่าคนที่เขาได้รับสิทธิ์อะค่ะ เขาไม่รู้เรื่องเลย คืออยากจะให้เขาได้รับสิทธิ์ในการช่วยเหลือตรงนั้นจริงๆเพราะว่าเงินห้าบาทสิบบาทของเขาอะมันมีค่ามากสำหรับเขา
ครับ อืม
ก็เลยคิดเสมอว่าเรามาอยู่ณจุดนี้ มาอยู่ที่หน่วยงานแห่งนี้ เราต้องช่วยเหลือคน
ครับ
ค่ะ นั่นแหละ นี่คือประเด็นหนึ่ง ประเด็นที่สองคือเป็นประเด็นที่ อยากจะพิสูจน์ให้ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันผิด
ตอนนั้นในสถานะนักศึกษาฝึกงานที่เราที่เราทำอืม
สิ่งที่งบประมาณ ใช่ค่ะในสถานะนักศึกษาฝึกงาน สามเดือน
อืมอืม
<laughs> เป็นระยะเวลาที่ยาวนานนะคะคนอื่นอาจจะบอกว่าแค่แป๊บเดียวแต่การคิดทบทวนในสิ่งที่เราทำลงไปอ่ะเป็นระยะเวลาที่กดดันมากแล้วก็เป็นระยะเวลาที่ยาวนาน
ครับ อืม ครับ อืม การทำเรื่องพวกนี้มันไปขัดเส้นทางผลประโยชน์ใครแน่นอน มันมีผลกระทบอะไรกับเราบ้าง
ใช่ ก็แรกๆก็ มีคนที่ตาม
คุกคาม
ใช่ค่ะเริ่มคุกคามก็คือมีคนโทรมาบอกค่ะว่ามาถามบ้านน้องนะอะไรเงี้ยแต่พี่ไม่บอกหรอก
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
มาถามว่าเรียนอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วก็บางทีก็ไปถึงมหาลัยเลย
อืม อืม
ก็มีค่ะ
ครับ อืม
อืมก็เลยได้หลบเอา
การเจอการภัยคุกคามแบบนี้ บางคนก็จะฝ่อแล้วก็หนี บางคนก็จะสู้และสู้ต่อไป ของแบมเลือกทางไหน
สู้ต่อค่ะเพราะว่า
อืม
ทางปปท
อืม
ให้ความช่วยเหลือในเรื่องของ
ครับ
คุ้มครองพยานไม่ว่าจะไปไหนทำอะไรก็คือจะมีการคุ้มครองพยานหมด
อืม จากการเป็นประชาชนธรรมดาแล้วก็สู้กับความไม่ถูกต้องมาเป็นเจ้าหน้าที่เอง มันเหมือนกดดันไหมเราต้องทำให้ถูกต้องให้แบบอย่างที่ประชาชนคาดหวังไว้ครับ
ไม่ค่ะเพราะว่า
อืม
เราทำมาตลอดอยู่แล้ว
อืม
เรา
พื้นฐานเราอย่างนั้นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องว่ามีความกดดันว่าจะต้องทำให้ถูกต้องถูกต้อง
ครับ อืม
คือสิ่งที่เราทำมาตลอดก็คือคิดว่าความซื่อสัตย์เราต้องมีความซื่อสัตย์ต้องมีคุณธรรมตลอดเวลา
อืม ครับ ครับ
ไม่งั้นถ้าเราไม่เป็นตัวของตัวเองยังไงเราก็ทุจริตอยู่
อืม ครับ